สวัสดีคุณผู้ชมที่กลับมายังช่อง KennyAdventure วันนี้จะบอกวิธีการปรับ Windows 11 ให้เหมาะกับการเล่นเกมนะครับ โดย Windows 11 ที่ใช้ในการทดลองในวันนี้จะเป็นเวอร์ชัน 24H2 ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดปัจจุบันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ แต่จะพาทำขั้นตอนของการ setting เลย เริ่มต้นเราจะเปิดไปที่ Setting จากนั้นคลิกในหัวข้อ Gaming เปิดไปที่หัวข้อ Game Mode ตรงนี้เราควรจะเปิด On ไว้นะครับ จากนั้นให้ไปคลิกคำว่า Graphic และเปิดหัวข้อ Optimize for Windows Game จากนั้นคลิกไปที่ Advanced Graphic Setting เปิด Hardware Accelerator GPU ทั้ง 2 หัวข้อให้เป็น On ไว้นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Home และเลือกหัวข้อ Power and Battery เลือก Power Mode ให้เป็น Best Performance ตรงนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ ว่าจะเปลี่ยนหัวข้อนี้เป็น Best Performance ในระหว่างที่เสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กหรือในระหว่างที่ใช้แบตเตอรี่ หรือเซตเป็น Best Performance ทั้งคู่เพื่อการเล่นเกม โดยการเลือกหัวข้อ Best Performance นี้จะทำให้กินพลังงานมากขึ้น และแบตเตอรี่ในตัวเครื่องก็จะหมดเร็วขึ้น สุดท้ายครับให้พิมพ์คำว่า Performance ลงไปในช่อง Search สะกดตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกมาที่หัวข้อ Adjust the Appearance ในหัวข้อนี้ให้เลือกเปลี่ยนเป็น Adjust for Best Performance จากนั้นกด Apply และ OK ครับ เท่านี้ผมหวังว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมโดยรวมของระบบ Windows เครื่องที่คุณผู้ชมใช้อยู่จะมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมทำการ setting ตาม แล้วไม่เจอหัวข้อใดในเมนูที่แนะนำไป ก็หมายความว่า Windows ที่คุณใช้นั้นไม่ใช่ 24H2 นะครับ บางหัวข้ออาจจะไม่มีให้เลือกในเวอร์ชันของคุณนะครับ แล้วถ้าหากเจอปัญหาอะไรเขียนมาคุยกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ